เจ้าตอนนี้เรามาถึงเยเนซิสบทที่ 48 ซึ่งได้พูดถึงประสบการณ์ของยาโคบ ซึ่งเขาเนี่ยค่อยๆสุกงอมในชีวิต และตอนนี้ก็มีการสำแดงออกของการสุกงอมในชีวิต ก็คือมือที่เคยช่วงชิงของเขากลายเป็นมือแห่งการอวยพระพร ซึ่งในเยเนซิสบทที่ 47 ก่อนหน้านี้เรามองเห็นว่าเมื่อยาโคบพบกับฟาโรห์ยาโคบก็เป็นผู้ที่อวยพรให้แก่ฟาโรห์นั่นก็หมายความว่ายาโคบเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าฟาโรห์ซะอีกเพราะว่ามีเพียงผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าจึงจะสามารถอวยพระพรต่อผู้อื่นที่เล็กน้อยกว่าได้ และนี่ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่ายาโคบผู้นี้เป็นผู้ที่สุกงอมในชีวิต มือ ที่ฉกชิงของเขาได้กลายเป็นมือที่อวยพระพร ดังนั้นนี่ก็คือการสุกงอมในชีวิตซึ่งเป็นเรื่องของการถูกเติมเต็มด้วยพระเจ้าผู้เป็นชีวิตและพระพรก็คือการไหลออกหรือหลั่งไหลชีวิตและการหลั่งไหลพระเจ้าโดยการสุกงอมในชีวิตดังนั้นสิ่งที่ยาโคบอวยพรต่อผู้อื่นก็คือการไหลออกของ ชีวิตของพระเจ้านั่นเอง เอเมนซึ่งในบทที่ 47 เรามองเห็นว่าเมื่อยาโคบพบกับฟาโรห์เขาก็ได้อวยพรฟาโรห์ส่วนในบทนี้บทที่ 48 ซึ่งรวมถึงบทที่ 47 ข้อ 28 ถึง 31 ด้วยได้ครอบคลุมถึงการที่ยาโคบได้อวยพระพรต่อโยเซฟหรือว่าอวยพระพรต่อบุตรทั้งสองของโยเซฟนั่นเอง ส่วนในเยเนซิสบทที่ 49 ซึ่งจะเป็นบทต่อไปก็จะพูดถึงการอวยพรบุตรทั้งหลายของยาโคบนั่นเอง ดังนั้นยาโคบจึงเต็มไปด้วยการอวยพระพรแก่ผู้อื่นเพราะเขาเป็นผู้ที่สุกงอมในชีวิต เอเมนหลังจากที่ ในตอนท้ายของโยเนซิสบทที่ 47 ที่ยาโคบเนี่ยให้โยเซฟปฏิญาณว่า เมื่อยาโคบล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษแล้วเนี่ยก็ให้ โยเซฟเนี่ยไม่ฝังศพเขาไว้ในอียิปต์แต่ได้นำไปฝังไว้ที่ฝังศพบรรพบุรุษของยาโคบ เอเมนซึ่งโยเซฟก็ปฏิญาณในเรื่องนี้ จากนั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ก็มีคนเนี่ยมาบอกกับโยเซฟว่าบิดาของท่านเนี่ยป่วยอยู่ โยเซฟเนี่ยก็เลยพามานาเซแล้วก็เอบราฮิมบุตรทั้งสองเนี่ยไปด้วยกัน แล้วก็มีคนก็เลยมาบอกยาโคบว่าดูเถิดโยเซฟเนี่ยบุตรของท่านมาหาท่านแล้ว แล้วก็ฝ่ายอิสราเอลเนี่ยก็รวบรวมกำลังลุกขึ้นนั่งอยู่บนเตียงนอนแล้วยาโคบก็พูดกับโยเซฟว่าพระเจ้าผู้ทรงพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการได้ทรงสำแดงพระองค์แก่เราที่ลูสในดินแดนคานาอันและทรงอวยพรแก่เราตรัสว่าดูเถิดเราจะให้เจ้าเกิดลูกหลานทวีมากขึ้นและเราจะทำให้เจ้าเป็นชนชาติหลายชาติและจะยกดินแดนนี้ให้เป็นทรัพย์สมบัติแก่เชื้อสายของเจ้าเป็นนิจ ฝ่ายบุตรทั้งสองของเจ้าคือเอฟรายิมและมานัสเซที่เกิดกับเจ้าในดินแดนอียิปต์ก่อนเรามาหาเจ้าในดินแดนนี้ก็เป็นของเราเหมือนกับรูเบนและซิมโอนที่เป็นของเรา ตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นว่า ถ้อยคำของยาโคบตรงนี้เนี่ย ก็ได้ทำให้บุตรสองคนของโยเซฟเนี่ยซึ่ง บังเกิดโดยราเฮลเนี่ย มาแทนที่รูเบนและซิมโอนซึ่งเป็นบุตรคนโตทั้งสองซึ่งบังเกิดโดยเลอา ดังนั้นขณะที่ยาโคบอวยพรแก่เอฟรายิมและมานาเซเนี่ยเขาได้ให้ที่ดิน2เท่าแก่โยเซฟ ดังนั้นตรงนี้เรามองเห็นว่าเหตุฉะนั้นสิทธิบุตรหัวปีท่ามกลางบุตรชายของยาโคบก็ถูกโยกย้ายจากรูเบนไปสู่โยเซฟตามความปรารถนาของยาโคบในการระลึกถึงราเฮล และก็พระเจ้าก็นับถือสิ่งที่ยาโคบทำไว้และทำให้สำเร็จเป็นจริงในขณะที่ลูกหลานของอิสราเอลน่ะเข้าสู่แผ่นดินงามและจับฉลากแบ่งที่ดินด้วย ดังนั้นเนี่ยที่ดิน2เท่าจึงเป็นของโยเซฟ เอเมนนี่ก็คือหนึ่งในสิทธิบุตรหัวปีนั่นเองดังนั้นเรามองเห็นว่าสิทธิบุตรหัวปีได้โยกย้ายจากรูเบนเนี่ยไปสู่โยเซฟ ซึ่งตรงนี้เราต้องมองเห็นนัยสำคัญของการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปี สิ่งนี้ต้องเป็นการเตือนสติเราอย่างแท้จริงเอเมนซึ่งในเยเนซิสเนี่ยมีตัวอย่างของการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีอยู่ด้วยกัน4ครั้ง ก็คือในเยเนซิสบทที่25ข้อ22ถึง26แล้วก็29ถึง34เนี่ยเป็นการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีจากเอซาวไปสู่ยาโคบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเปิดเผยกับเราว่าการได้รับสิทธิบุตรหัวปีนั้นเป็นเรื่องของการกำหนดไว้ล่วงหน้าของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกำหนดตามธรรมชาติของเรา เอเมนนั่นก็หมายความว่าพระเจ้าได้เลือกยาโคบเอาไว้แล้วถึงแม้ว่าเขาเกิดมาเป็นบุตรคนที่สองแต่เนื่องจากพระเจ้าเลือกสรรเขาไว้แล้วยาโคบจึงได้รับสิทธิบุตรหัวปี สิ่งนี้เพื่อสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้า ส่วนอันที่2อยู่ในเยเนซิสบทที่38ข้อ27ถึง30ก็คือการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีจากเซลาไปสู่เพเลส ซึ่งเป็นตัวอย่างที่บรรยายถึงข้อเท็จจริงที่ว่าการมอบสิทธิบุตรหัวปีนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกสรรของพระเจ้าต่างหาก แล้วก็จากนั้น ในเยเนซิสบทที่49ข้อ3ถึง4ก็เป็นการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยจากรูเบนไปสู่โยเซฟ เอเมนแล้วก็กรณีนี้ก็เปิดเผยว่าแม้เราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าให้ได้รับสิทธิบุตรหัวปีเราก็อาจสูญเสียสิทธิบุตรหัวปีไปเนื่องด้วยการปล่อยตัวไปในการล่วงประเวณี เอเมนดังนั้นนี่เป็นการเตือนสติแก่เราอย่างแท้จริงวันนี้เรามีสิทธิบุตรหัวปีในการมาสำแดงพระเจ้าเป็นตัวแทนอำนาจของพระเจ้าดังนั้นวันนี้เราต้องยึดฉวยเอเมนล้ำค่าสิทธิบุตรหัวปีของเราไม่ขายสิทธิบุตรหัวปีของเราไปเหมือนเอซาวหรือไม่สูญเสียสิทธิบุตรหัวปีของเราไปเหมือนกับรูเบนที่ปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาของเนื้อหนังเอเมนในการล่วงประเวณี จากนั้นประเด็น ครั้งที่4ก็อยู่ในบทนี้ก็คือการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีจากมานาเซไปสู่เอฟรายิมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระพรของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการควบคุมกำกับฝ่ายธรรมชาติของมนุษย์แต่อย่างใดแต่ขึ้นอยู่กับพระทัยปรารถนาและการเลือกสรรของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยตัวอย่างของการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีในพระคัมภีร์กรณีสุดท้ายก็คือการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีจากชาวอิสราเอลไปสู่คริสตจักรนั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าเนื่องจากอิสราเอลควรจะเป็นชนชาติของพระเจ้าสำแดงพระเจ้าเป็นตัวแทนอำนาจของพระเจ้าแต่เขากลับได้ละทิ้งสิทธิบุตรหัวปีเช่นนี้ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ชาวอิสราเอลที่เคยมีสิทธิบุตรหัวปีก็ได้ถูกโยกย้ายมาสู่คริสตจักรในวันนี้ดังนั้นวันนี้เราในฐานะคริสตจักรจึงสามารถมีสิทธิบุตรหัวปีในการสำแดงพระเจ้าและในการเป็นตัวแทนอำนาจของพระเจ้าสำแดงพระเจ้าก็คือฐานะปุโรหิต เป็นตัวแทนอำนาจของพระเจ้าก็ในฐานะกษัตริย์และไม่เพียงเท่านี้เราก็สามารถรับสุขแผ่นดินงามเอเมนซึ่งนั่นก็คือสิทธิบุตรหัวปีของการรับสุข2เท่าของแผ่นดินงามซึ่งเป็นมีเผ่าของโยเซฟเป็นตัวแทนนั่นเองดังนั้นเรามองเห็นว่า สิทธิบุตรหัวปีท้ายที่สุดแล้ว มีอยู่3อย่างด้วยกันหลักๆก็คือฐานะกษัตริย์ฐานะปุโรหิตและ แผ่นดิน2เท่าซึ่งแผ่นดิน2เท่าก็ตกเป็นของเผ่าของโยเซฟซึ่งก็คือเอฟรายิมและมนัสเสส่วนปุโรหิตก็ตกไปเป็นของเผ่าของชาวเลวี เอเมนส่วนฐานะกษัตริย์ก็เป็นของเผ่ายูดาห์เอเมนนี่ก็คือสิทธิบุตรหัวปีแต่ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราได้รับสิทธิบุตรหัวปีมานี้มาแล้วเราต้องล้ำค่าไม่ปล่อยตัวตามราคะตัณหาของเนื้อหนังแต่ยินดีดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ปกติมาสำแดงพระเจ้าเป็นปุโรหิตที่มาติดต่อกับพระเจ้าสำแดงพระเจ้าและเป็นกษัตริย์เป็นในชีวิต ของราชเป็นกษัตริย์ในชีวิตปกครองเหนือสิ่งของด้านลบทุกอย่างเป็นตัวแทนอำนาจของพระเจ้าในวันนี้และรับสุขพระคริสต์เป็นแผ่นดินงามของเราขอบคุณพระเจ้านี่คือสิทธิบุตรหัวปีเอเมนที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดให้กับเราทั้งหลายในวันนี้ในฐานะคริสตจักรเราต้องล้ำค่าสิทธิบุตรหัวปีนี้ไม่ขายสิทธิบุตรหัวปีนี้แต่ยึดสิทธิบุตรหัวปีนี้ให้มั่นคง และเมื่อเรารับสุขสิทธิบุตรหัวปีของเราในวันนี้ในอนาคตเราก็สามารถกลายเป็นผู้มีชัยชนะและรับสุขอาณาจักร 1,000 ปีเป็นบำเหน็จของเรา จากนั้นในเยเนซิสบทที่48ข้อ6บอกว่าส่วนบุตรหลานของเจ้าที่จะเกิดมาภายหลังพวกเขานั้นจะเป็นของเจ้าเขาจะได้ชื่อตามพี่ชายในการรับมรดกของเขา แล้วก็เมื่อเราได้จากเมืองพาดัน มายังดินแดนคานาอันใกล้จะถึงบ้านเอฟราธาเราก็เศร้าโศกเพราะนางราเฮลสิ้นชีพเสียที่นั่นแล้วเราได้ฝังศพนางไว้ริมทางบ้านเอฟราธาที่มีชื่ออีกว่าเบธเลเฮม แล้วก็อิสราเอลเห็นบุตรของโยเซฟจึงพูดว่าสองคนนี้เป็นใคร โยเซฟก็พูดกับบิดาว่านี่เป็นบุตรที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ข้าพเจ้าในเมืองนี้อิสราเอลจึงว่าขอเจ้าพาบุตรนั้นเนี่ยเข้ามาต่อหน้าเราเราจะอวยพรแก่เขา แล้วก็ในเวลานั้นในคราวนั้นเนี่ยตาของอิสราเอลก็มืดมัวไปด้วยความชรามองไม่เห็นโยเซฟเนี่ยก็พาบุตรสองคนเข้ามาใกล้บิดาอิสราเอลก็กอดจูบเขา จากนั้นอิสราเอลก็พูดกับโยเซฟว่าเราคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าของเจ้าแต่บัดนี้พระเจ้ายังไม่โปรดให้เราเห็นเชื้อสายของเจ้า จากนั้นโยเซฟก็นำบุตรทั้งสองออกไปจากเข่าทั้งสองข้างของยาโคบแล้วตัวเขาเองก็ก้มกราบลงถึงดินแล้วก็โยเซฟก็จูงบุตรทั้งสองเข้าไปใกล้บิดามือขวาจับเอฟราอิมให้อยู่ข้างซ้ายอิสราเอลและมือซ้ายจับมานาเซให้อยู่ข้างขวา อิสราเอล ฝ่ายอิสราเอลเนี่ยก็เหยียดมือขวาออกวางบนศีรษะเอฟราอิมแม้เขาจะเป็นน้องและมือซ้ายวางไว้บนศีรษะมานาเซแม้มานาเซจะเป็นบุตรหัวปีโดยได้เหยียดมือออกไขว้กันเช่นนี้ตามที่เห็นควร ตรงนี้เรามองเห็นว่า ยาโคบชัดเจนในการอวยพระพร เขาวางมือทั้งสองเนี่ยด้วยความกระจ่างแจ้ง ถ้าเราย้อนกลับไปดูในเยเนซิสบทที่27ยิสฮากผู้เป็นบิดาของยาโคบได้อวยพรอย่างตาบอด แต่ยาโคบอวยพรแก่หลานชายสองคนของเขาด้วยความกระจ่างแจ้งทางภายใน แม้ดวงตาในร่างกายของเขาจะพร่ามัวแต่เนื่องจากเขาสุกงอมแล้วในชีวิตเป็นหนึ่งกับพระเจ้าในชีวิตดังนั้นวิญญาณของเขาจึงทราบอย่างชัดเจนว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าประสงค์ที่จะตั้งเอฟราอิมให้อยู่เหนือมานาเซ เอเมนดังนั้นนี่ก็เป็นการโยกย้ายของสิทธิบุตรหัวปี เอเมนซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการควบคุมกำกับฝ่ายมนุษย์แต่อยู่การเลือกสรรและน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่นั้นเรามองเห็นการสุกงอมของยาโคบอย่างแท้จริงเขาเป็นหนึ่งกับพระเจ้าเขาชัดเจนต่อเรื่องนี้มาก เอเมนจากนั้นข้อ15แล้วก็ข้อ16นี่เป็นการอวยพระพร เอเมนที่ ให้กับบุตรทั้งสองของโยเซฟ ซึ่งจริงๆแล้วการอวยพระพรนี้ก็คืออวยพระพรพวกเขาด้วยพระเจ้าตรีเอกภาพนั่นเอง ตรงนี้บอกว่าอิสราเอลจึงอวยพรแก่โยเซฟกล่าวว่าขอพระเจ้าที่ อับราฮัมและยิสฮากบรรพบุรุษของข้าพเจ้าดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์นั้นคือพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าตลอดชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ทูตสวรรค์ที่ได้ช่วยไถ่ข้าพเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งสิ้นโปรดอวยพรแก่คนหนุ่มทั้งสองนี้ให้เขาสืบชื่อของข้าพเจ้าและชื่อของอับราฮัมและชื่อของยิสฮากบรรพบุรุษของข้าพเจ้าไว้และให้เขาบังเกิดทวีขึ้นเป็นอันมากในท่ามกลางแผ่นดินเถิด นี่ก็คือเนื้อหาแห่งการอวยพระพรซึ่งตรงนี้เรามองเห็นว่า ในการอวยพระพรเนี่ย ยาโคบได้กล่าวถึงพระเจ้าอยู่3ชั้นด้วยกันนั่นก็บ่งชี้ถึงพระเจ้าตรีเอกภาพนั่นเอง ตรงนี้เรามองเห็นว่าพระเจ้าที่อับราฮัมและยิสฮากได้ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์นั้นก็คือพระบิดานั่นเองส่วนพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูยาโคบมาตลอดทั้งชีวิตก็คือพระวิญญาณ พระวิญญาณก็ได้เลี้ยงดูเขาพระวิญญาณก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็ทูตสวรรค์ที่ช่วยไถ่ข้าพเจ้าให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงก็คือพระบุตรนั่นเองนี่ก็คือพระเจ้าตรีเอกภาพที่อยู่ในประสบการณ์ของยาโคบ ดังนั้นยาโคบประสบการณ์การอวยพระพรของพระเจ้าตรีเอกภาพเนื่องจากยาโคบประสบการณ์พระเจ้าตรีเอกภาพอย่างเป็นทัศนะภายในผลลัพธ์เขาจึงสามารถอวยพรผู้อื่นด้วยพระเจ้าตรีเอกภาพด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนดังนั้นนี่ก็คือเนื้อหาแห่งการอวยพระพรบังเกิดทวีเป็นอันมากท่ามกลางแผ่นดินนี่ก็คือการอวยพระพรแห่งการเพิ่มพูนนั่นเอง ดังนั้นวันนี้เราต้อง อยู่ภายใต้การอวยพระพรของพระเจ้ารับสุขพระเจ้าและเราก็สามารถเต็มไปด้วยพระพรหลั่งไหลไปให้กับผู้อื่นด้วย จากนั้นข้อ17เนี่ยบอกกับเราว่าฝ่ายโยเซฟก็เมื่อเห็นบิดาวางมือขวาบนศีรษะเอฟรายิมก็ไม่เห็นชอบจึงยกมือของบิดาเนี่ยจากศีรษะเอฟรายิมจะให้วางบนศีรษะมนัสเส โยเซฟก็บอกกับบิดาว่าบิดาเจ้าข้าไม่ใช่เช่นนั้นเพราะคนนี้เป็นบุตรหัวปี ท่านจงวางมือขวาบนศีรษะคนนี้เถิด แล้วก็บิดาเนี่ยก็ไม่ยอมจึงว่าเรารู้แล้วลูกเอ๋ยเรารู้แล้ว นี่ก็คือสิ่งที่ชัดเจนอยู่ในยาโคบ บุตรหัวปีนี้จะเป็นวงวานหนึ่งของและเขาจะเป็นใหญ่ด้วยแต่ว่าน้องจะเป็นใหญ่กว่าพี่และเชื้อสายของน้องนั้นจะเป็นหลายประเทศด้วยกันหรือคำว่าหลายประเทศด้วยกันตรงนี้เนี่ย ก็สามารถบ่งชี้ได้ถึงความบริบูรณ์มากมายมหาศาลนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้เรามองเห็นว่ายาโคบชัดเจนในการอวยพระพรเพราะเขาอวยพระพรอย่างเป็นหนึ่งกับพระเจ้านี่ก็คือการที่พระเจ้าอวยพรนั่นเอง เอเมนแล้วก็อิสราเอลเนี่ยก็อวยพรแก่เขาทั้งสองในวันนั้นว่าพวกอิสราเอลจะอ้างชื่อพวกเจ้าในการให้พรว่าขอพระเจ้าโปรดให้ท่านเป็นเหมือนเอฟรายิมและเหมือนมนัสเสเถิด ดังนั้นอิสราเอลจึงตั้งเอฟรายิมก่อนมนัสเสนี่คือการเลือกสรรของพระเจ้า แล้วก็อิสราเอลจึงบอกโยเซฟว่าดูเถิดเราใกล้จะตายแต่พระเจ้าจะได้สถิตอยู่กับเจ้าทั้งหลายจะพาเจ้าทั้งหลายกลับไปสู่ดินแดนของบรรพบุรุษของพวกเจ้ายิ่งกว่านั้นเรายกส่วนหนึ่งให้แก่เจ้ามากกว่าพวกพี่น้องของเจ้าซึ่งแต่ก่อนเราได้ยึดจากมือของชนชาติอาโมรีด้วยดาบและธนู นี่ก็คือสิ่งที่อิสราเอลได้อวยพรต่อโยเซฟด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนดังนั้นขอบคุณพระเจ้าในเยเนซิสบทที่ 48 เราได้มองเห็นการโยกย้ายของสิทธิบุตรหัวปี ในด้านหนึ่งการโยกย้ายสิทธิบุตรหัวปีก็เป็นการเตือนสติแก่เราทั้งหลายว่าเราไม่ควรขายสิทธิบุตรหัวปีสูญเสียสิทธิบุตรหัวปีของเราไปพอพระเจ้าได้ทรงเลือกสรรเราทั้งหลายในฐานะคริสตจักร ให้เป็นผู้ที่รับสุขพระคริสต์เป็นแผ่นดินงามรับสุขฐานะปุโรหิตเป็นผู้ที่ใช้เวลากับพระเจ้าสำแดงพระเจ้ารับสุขพระเจ้า และเป็นกษัตริย์ที่จะปกครองเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์ในวันนี้นี่ก็คือสิทธิบุตรหัวปีที่เราได้รับเอเมนและวันนี้เราต้อง รับสุข การอวยพระพรของพระเจ้าตรีเอกภาพเอเมนเราต้องมีประสบการณ์เหมือนที่ยาโคบมีประสบการณ์เอเมนและสุดท้ายเราก็จะสามารถ เติบโต จนสุขงอมในชีวิตและสามารถเป็นผู้ที่อวยพรแก่ผู้อื่นด้วยถ้าเป็นเช่นนี้แล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโอ้คริสตจักรท้องถิ่นของเราก็ได้รับการอวยพระพรไม่ว่าจะไปติดต่อใครคนเหล่านั้นก็อยู่ภายใต้การอวยพระพรของพระเจ้าตรีเอกภาพเมื่อเราติดต่อคนบาปคนบาปก็สามารถได้รับพระพรก็คือตัวของพระเจ้าตรีเอกภาพบังเกิดใหม่มีชีวิตของพระเจ้าเมื่อเราไปเลี้ยงดูพี่น้องเราก็เอา พระคุณเอาพระเจ้าตรีเอกภาพไปหล่อเลี้ยงแก่พวกเขาเป็นพระพรด้วยเอเมนดังนั้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปิดเผยที่อยู่ในเยเนซิสบทที่ 48 เอเมน